สวัสดีครับพี่น้อง Winya พาเที่ยวพามาชมเฮือนเก่านะครับ เฮือนสมัยเก่านะ ไปเบิ่งนะ นะครับ เฮือนสมัยเก่า เฮือนโบราณโบราณที่เพิ่นเฮ็ดไว้ อันนี้บ้านใดนี่ ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งบ้านใด บ้านใด อ๋อ อันนี้เฮือนไสนี่ นะครับ นี่ เฮือนไสพี่น้อง เฮือนคนพองหนีบ บ้าน Winya นะครับ เฮือนพองหนีบก็คือสมัยก่อนนี่ เขื่อนอุบลรัตน์นี่ เพิ่นสิเอิ้นพองหนีบเนาะ แต่กี้ขึ้นกับอำเภอน้ำพองนะครับ เพิ่นแยกมาเป็นอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ พุ้น เห็นบ่ พุ้น อยู่เทิงป้าย เห็นบ่ พุ้น เขื่อนอุบลรัตน์ พุ้น อำเภออุบลรัตน์เนาะ ไป ขึ้นไปเบิ่งกันนะ เฮือนเขื่อนอุบลรัตน์นี่เป็นจั่งใดเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นบ้านเก่าพี่น้อง เสาไม้เก่าๆ คันไดสมัยเก่าๆ นี่ เบิ่งดูนี่ เนี่ย เบิ่งดูนี่ เนี่ย นี่ โอ้ <laughs> นะครับ เบิ่งดูนะ เอาขึ้นมา อ๋อ ส่ำเฮาขึ้นเฮือนสมัยแต่กี้ล่ะ แต่พ่อแต่แม่เฮาพุ้นล่ะ นี่ครับ แอ่งน้ำ ขึ้นมาก็มีแอ่งน้ำนะครับ บ่แม่นแต่บ้านพองหนีบเด้ครับ บ้านหลายหมู่บ้านอยู่นำกันนะครับ ทุกอำเภอ เพราะว่าเพิ่นเอามาให้นั่นเนาะ พุ้นน่ะ มีกี่ไฟพร้อม นี่เขาเจ้ารื้อแล้วนะครับ นี่เก็บตกซื่อๆ ดอก เก็บตกซื่อๆ อันเฮือนแสงใดน้อน่ะ เฮือนพองหนีบสองหลังเลยบ่ ติดต่อกันเลยบ่ หรือแม่นจั่งใดนะครับ บ่ทันฮู้นะ ฮู้รายละเอียด เดี๋ยว Winya จะพาย่างเบิ่งเรื่อยๆ นะครับเนาะ อำเภอใดแน่ที่มาอยู่เนาะ เริ่มจากบ้าน Winya ก่อนนั่นน่ะนะครับ พองหนีบก่อนนั่นน่ะ เขื่อนอุบลรัตน์ก่อนเนาะ นี่ ตะกี้เอิ้นพองหนีบ พองหนีบเนาะ อันพองหนีบไปโลดนี่ เห็นบ่นี่ นี่ อำเภออุบลรัตน์นี่นะครับนะ ไปเบิ่งเฮือน มีจักอำเภอนะครับ ในตัวเมืองขอนแก่น ถ้ามีจักอำเภอเขาเจ้าสิมาเตรียมไว้เบิด ช่วงงานปี งานไหมขอนแก่นเนาะ นะ ใต้ถุนเฮือนเด้ ครับ โอ้ย มีวงล้อ เอ้า ตรงข้ามกันบ้านนี้นั่นนี่ เฮือนศิลางาม แสดงว่า บ้านโนนศิลานะครับ นั่น เห็นบ่ อำเภอโนนศิลาแม่นบ่ นะครับ นี่ ทรงบ้านแต่ละบ้านเห็นบ่ เขาเจ้าสิเฮ็ดแตกต่างกันเด้ แต่ละอำเภอเนาะ มีจักอำเภอแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อมาเด้อ มันบ้านหยังต่อมา อำเภอหยังนะครับ โอ้ มีเล้าข้าวพร้อม เล้าข้าวซั่นว่า <laughs> ยุ้งข้าวที่เก็บข้าวเปลือก เออ เขาเจ้าเฮ็ดไว้งามเลย เฮือนภูไทย เอ้า เฮือนไทยในภู เวียงเก่า โอ้ เวียงเก่า เวียงเก่า นี่ นี่ เห็นบ่ เฮือนไทยในภู เวียงเก่าก็คือภูเวียงเนาะครับเนาะ ถิ่นไดโนเสาร์นะ ขอนแก่นนะครับ โอ้ นะครับ นี่แต่ละหมู่บ้าน นี่อำเภอหยังนี่ อำเภอแวงน้อยนะครับ นี่อำเภอแวงน้อยนะครับ อำเภอแวงน้อยเด้นี่ อำเภอแวงน้อยเพิ่น ผ้าปลอดสาร นวดเพื่อสุขภาพ นี่บ้านแต่ละทรงนะครับเนาะ นี่ เอา Winya จะพาเลาะไปทางนี้ก่อนนะครับเนาะ เอาแต่ละโซน แต่ละโซนก่อนนะครับ โซนนี้มานี่ เริ่มจากนี่เฮือนบุรกร หลังค่อยแวะไปหลังนั่นเนาะ เอามาทางนี้ก็โนนศิลานะครับ เอาไล่เลาะเป็นโซนๆ กันนะครับเนาะ ทรงบ้านก็สิแตกต่างกันไปแต่ละอำเภอนะครับ คือจังหวัดขอนแก่นเฮานี่มีจักอำเภอพี่น้อง เดี๋ยวพาไปตามเบิ่งเนาะ มีอำเภอหยังแน่ อำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภอแวงน้อย อำเภอภูเก่า นี่อำเภอหยังนี่นะครับ เฮือนฮักคนสองห้อง โอ้ หนองสองห้องครับ นี่ เห็นบ่นะครับ ประดับประดางามเด้นะครับ เฮือนก็เป็นทรงนี้ล่ะ คล้ายๆ กันอยู่นะครับเนาะ สมัยก่อนบ้านเฮา อันนี้อำเภอหยังนี่ อำเภออะไรเนาะนี่ แต่คล้ายๆ กันนะครับ คันไดหยังก็คล้ายๆ กันเนาะ เฮือนฮักหนองนาคำ โอ้ นี่หนองนาคำนะครับ เลยเขื่อนไปแล้วก็ไปข้างในพุ้นละครับ นี่โซนนี้นะครับ นี่อีกโซนนี้เด้อนะครับ นี่อีกโซนหนึ่งเด้อ นี่โซนนี้นะครับ หลายอำเภอแล้ว สามสี่อำเภอแล้ว ว้าด เขื่อนรัฐขอนแก่นเฮาสิบ่แม่น 20 30 อำเภอพุ้นติ นั่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเนาะ หลายไม้เลยนะครับเนาะ แต่งานไหมเพิ่นเอามาช่วงงานไหมนะครับ เอามาหาตกแต่งแต่ละอำเภอ ให้ประชาชนมาเที่ยวชมนะครับ อยู่หน้าศาลากลางขอนแก่นเฮานี่แหละนะครับนะ พุ้นน่ะ เบิ่งดู บ้านทรง บ้านไทยเก่าๆ บ้านไทยเก่าๆ โอ้ สมัยก่อนเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดเบิดแต่ละอำเภอนะครับ อ่ะ ไปเบิ่งโซนนี้ก่อนเนาะ มีโซนไผโซนมันเด้นะครับ นี่โซนนี้ โอ้ ในบ้านหยังน้อทางนี้นะครับ โอ้ หลังนี้ก็งาม อำเภอใดน้อนี่ครับ อำเภอ บ้านยังใหม่ๆ งามๆ ใหม่งามๆ อยู่นะครับ เดี๋ยวอำเภอหยังต่อมานี่ เฮือนกระนวนนี่ อำเภอกระนวนนะครับ อำเภอกระนวนนี่ครับ หลังนี้ โอ้ งามงามงาม เฮือนกระนวนตุ้มโฮม เพิ่นว่านะครับ นี่เฮือนกระนวนตุ้ม โอ้ ทรงบ้านเขาเจ้างามไหม นี่นะครับ เพิ่น โอ้ เล้าเพิ่นก็งาม ฮักแพงหลายเด้อนะครับ อันนี้บ้านอำเภอหยังน้อนี่ ประดับประดางามๆ เนาะ มีต้นไม้อยู่หน้าบ้าน สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เฮือนเปือยน้อยนี่ อำเภอเปือยน้อยนะครับ อำเภอเปือยน้อยนะครับ นี่ โอ้ งามงาม ป้ายเขาเจ้างามเนาะ สุดยอด สุดยอดนะครับ นี่เปือยน้อย เอ้า มีคนนอนแต่หลัง คือคนสโบราณอีหลีล่ะ ผู้ใดมาธุระศาลากลางก็มานอนพักผ่อน ยินดีต้อนรับ เพิ่นว่าเนาะ เฮือนหยัง โอ้ อำเภอพลนะครับ อำเภอพล เฮือนเมืองพลนี่ครับ นี่ เห็นปะนะครับ นี่ในโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็มีอยู่ 10 กว่าหลังแล้วนะ แต่อยู่โซนนี้เด้ครับ เฉพาะโซนนี้ก็ 10 กว่าหลังละ อีกโซนหน้าอีกนะครับ นะ ไปเบิ่งอีกโซนใหม่นะครับนะ อนุญาตสิเลาะนะครับเนาะ เพิ่นสิมีนั่นอยู่นะ ศาลากลางอยู่นี่ ช่วงงานไหมก็จะจัดประดับประดาสวยงามมาก ถ้าพี่น้องได้เคยมาชมก็สิเห็นเนาะ แต่ช่วงนี้เพิ่นเลิกแล้ว งานไหมเพิ่นเลิกแล้ว แต่บ้านเพิ่นบ่ทันรื้อไปนะครับ หรืออาจสิอนุรักษ์ไว้ตรงนี้ ไว้ให้พี่น้องประชาชนมาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ อยู่จุดนี้นะครับ เฉพาะโซนนี้ เมืองพล อำเภอเมืองพล อำเภอเปือยน้อย อำเภอกระนวนนะครับ อยู่ตรงนี้แล้ว สามหลังเรียงกันเลยเด้ นี่นะครับ โซนนี้เลย สามหลังเลยนะครับ อยู่นี่สามหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวผัดต่อมา ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นบ้านหยัง ทางนี้เป็นบ้านหยังเนาะ ว่าหันจำบ่ได้นะครับ โซนนี้สามหลังเรียงกันนี่ นี่ หันหน้าไปทางศาลากลางนะครับ โซนนี้นะครับ หันหลังใส่กันนะครับ เฮ็ด นี่แบ่งแยก ปลูกบักหุ่ง ปลูกบักหุ่งไว้ฮั้วซ้ำ มีฮั้ว เบิ่งฮั้วคือคนสมัยก่อนบ่พี่น้อง มีฮั้วล้อมไว้เนาะ โอ้ ช่วงงานไหมเสียดายนะ Winya บ่ได้มาถ่ายนะครับ เขาเจ้าประดับประดาแบบนี้เต็มหมด แต่ละอำเภอเขาเจ้าสิเตรียมมานะครับ แต่ละอำเภอเขาเจ้าสิมาจัดประดับประดางามๆ จังซี่เลยนะครับ นี่อำเภอหยังนี่ แต่ว่าห่างกัน Winya ก็ลืมแล้วนะครับ สวยงามเลยพี่น้อง สวยงามมาก ก๋วยเตี๋ยวโบราณพร้อมไหม ไก่สมุนไพรพร้อมนะครับ เดี๋ยว Winya เบิ่งกัน โซนนี้ โซนหันหลังใส่กันทางนั้นนะครับ อันนี้หนองสองห้อง หนองสองห้องกับพองหนีบนะครับ พองหนีบแล้วก็เมืองเก่านะครับ เมืองเก่านะครับ ภูเวียงนะครับ โนนศิลานะครับ แวงน้อย แล้วก็มานาคำนะครับ อยู่โซนนี้นะครับเนาะ โซนนี้เด้นะครับ อีกโซนทางพุ้น อีกโซนทางพุ้น ไปเบิ่งทางพุ้นบ้าน อีกโซนหนึ่งทางพี้ โอ้ นะ ทรงบ้านนะครับเจ้าเนาะ คล้ายๆ กันนะครับ สมัยก่อนขึ้นคันไดเฮียน คันไดขึ้นเฮียนก็เป็นอีกทรงหนึ่งเนาะ ของเขาเจ้าสิมาวางขายเต็มเบิดในช่วงงานไหมนะครับนะ งานไหมขอนแก่นนะครับ นี่อยู่ใกล้กับพระธาตุเนี่ยนะ พระธาตุเนี่ยนะครับเนาะ นี่ มีจักอำเภอเลยพี่น้อง จำได้บ่น้อว่าหั่น เฉพาะ Winya ไปเบิ่งว่าหั่น จักหลังเฮือนแล้วหั่น เอา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าอำเภอแล้วมั้งเนาะ เก้า 10 แล้ว เฮ้ยเด้บุพี่น้องเนาะ อยู่หั่น 10 แล้วนะครับ เบิ่งดูนะ ตรงในส่วนนั้นนะครับนะ อีกส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องได้ติดตามนะฮะ ถ้าพี่น้องติดตามอยู่ว่า มาลุ้นกันว่ามีอำเภอพี่น้องบ่ มีอำเภอท่านบ่นะครับเนาะ มีอำเภอพี่น้องบ่นะครับ อยู่หั่นเก้าอำเภอแล้วนะครับ อยู่ในกลุ่มนั้นเนาะ มากลุ่มนี้บัด มาเบิ่งโซนนี้ครับ มันมีจักอำเภออยู่นี่นะครับ ไปเบิ่งกัน ไป โอ้ย ประดับงามเนาะ แต่ว่าเครื่องประดับส่วนนี้เขาเจ้ามาประดับช่วงงานไหมขอนแก่นซื่อดอกนะครับเนี่ย สีสวยงามๆแบบนี้ แต่ว่าทรงบ้านนะครับ ทรงบ้านยังเป็นทรงเก่านี่ เบิ่งฮั้วเขาเจ้าดู ปื๊ด เอาไม้ตั้งแต่เมื่อสมัยไหนเขาเจ้ามาเฮ็ดไว้นี่ ไม้หมู่นี้ยังเก็บอยู่ เบิ่งดู แต่ Winya บ่ขออนุญาตขึ้นไปเฮือนเขาเจ้าเด้อครับเด้อ เพราะว่าขึ้นตะพองหนีบเนาะ เพราะว่ามันเป็นบ้านของ Winya เองเนาะ อันนี้บ่ขึ้นบ้านเขาเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวเขาเจ้าอาจสิบ่ให้อนุญาตขึ้นไป อาจสิมีสิ่งของอิหยังอยู่ในหั้นเนาะ โอ้ บ้านภูเวียงว่าซั่นนะ เวียงนิมิตว่าซั่นนะ นิรมิตว่าซั่น นิรมิตนะครับ แสดงภูเวียงอะนะครับ อำเภอภูเวียงนะครับ อำเภอภูเวียง อันเมืองเก่านี่ภูเวียงนะครับ ยินดีต้อนรับ นี่อำเภอภูเวียงนะครับ เด้อ นี่โซนนี้นะ เอาไล่ไปอีกเด้อ อำเภอหยังต่อมานะครับเด้อพี่น้อง อันพี่น้องติดตามก็เบิ่งมาลุ้นกันว่าอำเภอท่าน อำเภอของท่านมีบ่นะครับเนาะ มานี่อำเภอหยังนี่ต่อมานี่ โอ้ย คือฮอดใบตอง ใบตอง ใบตองเฮ็ดเป็นฝาผนังนะครับเนาะ ใบตอง ดีให้ใคร เบิ่งมีหยังนี่ อำเภอหนองเรือตัวนี้แหม อำเภอหนองเรือนะครับ อำเภอหนองเรือนี่นะครับ นี่อำเภอหนองเรือนะฮะ อำเภอหนองเรือนะครับ เฮือนหนองเรือนะครับ เฮือนหนองเรือ โอ้ เขาเจ้าประดับประดางามเนาะ ผมว่าคนสมัยก่อนนี่ เขาเจ้าก่อนสิเข้าบ้านเนาะ เข้าบ้านก็สิมีซุ้มแบบนี้เนาะ สิมีซุ้มเข้าบ้านแบบนี้ มีป้ายชื่อเนาะ คิดว่าสมัยก่อนนะครับ เอ้า เป็นหยังเนาะ เป็นเล้า เล้าใส่ข้าวบ่เนาะครับ เออ แปลกใจว่ะ นะครับ เอ้ย แม่ พี่น้อง ไปไล่เอาเล้าใส่ข้าวสมัยก่อนที่ใด เดี๋ยว Winya พาเบิ่งนะครับเนาะ นี่สิแม่นอยู่พี่น้อง สิเป็นเล้าใส่ข้าวเนาะ สมัยก่อนนะครับเนาะ นี่ หนึ่ง สอง สาม นี่หมายถึงว่า ที่เป็นแท่นขึ้นมานี่ ที่เป็นแท่นขึ้นมานี่ เขาเจ้าสิเอาข้าวไปไว้ข้างในเนาะครับเนาะ ยามเปิดสิเปิดจั่งใดเนาะ เขาเจ้าก็บ่ฮู้นะครับ วิธีเปิด โอ้ อาจสิดึงออกข้างๆ นะครับ อาจสิดึงออกข้างๆ ตักข้าวลงมานำเป็นสีนะครับ โอ้ แปลกดีพี่น้องเนาะ แปลกดี แปลกดี เออ เห็นแล้วก็แปลกนะ นี่ เล้าข้าวเขาเจ้านะครับเนาะ <coughs> เล้าข้าว นี่ เห็นบ่ครับ ถ้า Winya บ่มาก็บ่ฮู้เลยครับนี่ ว่าเล้าข้าวแบบนี้มี <coughs> คนสมัยก่อนเขาเจ้าเก่งนะครับเนาะ เอาไม้ไผ่สาน สาน สาน แล้วก็เอาเป็นขี้งัวนะครับ ขี้งัว ขี้ควายเนี่ย มาแปะนะ บ่ให้มันรั่วเนาะ แปะไว้บ่ให้รั่วนะครับ เขาเจ้าคิดดีนะครับ คนสมัยก่อน เบิ่งไม้ เบิ่งทรงบ้านเขาเจ้าที่ปลูกมานี่ แต่ละหมู่บ้าน แต่ละเฮือน แต่ละหลังเนี่ยนะครับ ปราณีตสวยงามนะ สมัยก่อนพี่น้องลองคิดเบิ่งว่า เขาเจ้าคือเฮ็ดได้ คิดได้จั่งใด บ่มีแบบแปลนในแต่กี้เนาะ อาจสิคิดแบบออกมาเป็นจั่งซั้นจั่งซี้แหมเนาะ เขาเจ้าสิเฮ็ดเอานะครับ คันไดสิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นไป หนึ่ง สอง สามขั้นก่อนนะครับ สามขั้น ขึ้นมาสามขั้นก่อน ก็มาหลบมุมจั่งซี้แหมครับ ก็มาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าขั้น ส่วนมากคันไดนะครับ คันไดสิเป็นคี่นะครับ สิบ่เป็นคู่เนาะ แปลกอยู่เด้ คันได Winya ไปเห็นเบิ่ง แต่ละบ้านนี่ คันไดสิบ่เป็นคู่เด้ครับ เป็นคี่แหม เป็นสาม เป็นห้า เป็นเจ็ด ไปทำนองนั้น เอาไปเบิ่งบ้านหลังนี้สิ คันบ่เชื่อ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่หมู่บ้านหยังต่อมานี่ นี่นะครับ โอ้ ประตูเข้างามแล้ว ประตูเข้ามาในงานนะครับ อำเภอมัญจาคีรี นี่อำเภอมัญจา เห็นบ่ มัญจา จังหวัดขอนแก่น นี่ เอา นี่ เฮือนช้างกะ ว่าจ้ะ คือว่าจั่งซั้น จั่งใดพี่น้อง เอา ไปหน้าไปเบิ่งกันนะครับ จั่งโซนนี้ไม้เก่าๆ เบิดเด้ เสาเก่าๆ เบิด เอาเบิ่งคันได เอาพี่น้อง เอา เชื่อบ่ หนึ่ง สอง สาม นี่ เอาขึ้นไปเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม ขึ้นมาพักนี่ บางบ้านเขาจะมีแอ่งน้ำแบบนี้ ไว้ต้อนรับแขก แขกผู้มาเยือนบ้านนะครับนะ แบบนี้ เนี่ย นะครับ ไปก่อนจะขึ้นบ้านก็ต้องมากินน้ำก่อน เอานับคันไดคันนี้บัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เห็นไหมครับ สิบ่มีคู่ มีแต่คี่ วังหลังวังหันนะครับ วังเวียงเก่าวังหันนะครับ เจ็ด ห้าขั้น มาบ้านกระนวนนะครับ มาเบิ่งมัญจาคีรีนี่ มัญจาคีรีนี่ เจ็ดขั้น เห็นไหมครับพี่น้อง ไปเบิ่งอีกหลังอื่น ว่าสิเป็นคือกันบ่ หรือมันจั่งใด ไปพิสูจน์กันนะครับเนาะ ไปพิสูจน์กัน ไปเบิ่งกัน ว่าเป็นคือกันบ่ เป็นหยังจั่งเป็นเลขคี่ คือบ่เป็นเลขคู่เนาะครับเนาะ ตัวนี้เป็นศาลพระธาตุนะครับ พระธาตุนะครับ ตรงใจกลางแบ่งเลยตรงโซนนี้นะครับ สำหรับพี่น้องประชาชนย่างเข้ามานะครับ ย่างเข้ามาในงาน เนี่ยเห็นปะ ย่างจากหน้าศาลากลางออกมาตรงเข้ามาเลย มีศาลาย่างเข้ามาตรงในงานเนี่ย เอาบ้านหยังต่อไป อ้าว เขาสวนกวาง เอานี่หมู่บ้านเขาสวนกวางนะครับ ดงเมืองแอม เมืองโบราณ อำเภอเขาสวนกวาง ถิ่นหงส์ขาว อย่างน้อ ดงเมืองแอมก็ขึ้นชื่อนะครับเนาะ ไป ขึ้นไปเบิ่งนับขั้นไดเขาเจ้า เอ้า มีเฮือพร้อม ดงเมืองแอมเขาเจ้ามีหนองน้ำมานะ คือพายเรือช่วงน้ำหลากนะ นี่ไม้เขาเจ้าเฮ็ดทรงนี้ ส่วนมากบ้านเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นทรงนี้ซะส่วนมาก พักล่างพักบน พักที่นอน ข้างเทิง ข้างล่างก็เป็นหม่องรับแขกเนาะ มานับเบิ่งบาด ขั้นใดขั้นนี้ กรุณาถอดรองเท้าก่อนว่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ เป็นคี่อีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มาพักมุมนี้ เห็นไหมครับ ก็มีแอ่งน้ำพี่น้อง แอ่งน้ำสำหรับต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง แล้วพวกพี่น้องมา แม่นบ่ คันญาติพี่น้องมาเที่ยว ก็ต้องมากินน้ำก่อนแม่นบ่ ก่อนสิขึ้นบ้าน สิน้ำเย็นๆเนาะ สมัยตะกี้ มันเป็นอย่างนี้ มีขี้ไคล ขี้ไคลน้ำจับเนาะ น้ำมันเย็นๆแม่นบ่ มันก็สิเย็นนะพี่น้องเนาะ เบิ่งดู <laughs> โอ้ย ดีให้ เอามาศึกษาเรียนรู้เบิ่งนะพี่น้อง ขั้นไดแบบนี้มีสองข้างนะครับ เอามาด้านบนบาด เอา ขึ้นด้านบนมาไปเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้า ผัดมีสี่ ห้ากับพักนะครับ สวยงามมากครับ ห้องครัวห้องหยังเพิ่นเบิ่งดู นี่หม้อนึ่งข้าว เห็นบ่ มีหม้อนึ่งข้าว นี่สิเป็นห้องนอนในโซนนี้นะครับ ห้องนอนทางโซนนี้ โอ้ เฮ็ดดีให้ มีชานออกมาสำหรับย่างออกมาเบิ่งนะครับ เบิ่งหั้นเบิ่งนี่ได้ นะครับ สวยงามบ้าง นี่ นี่เห็นบ่ครับ เห็นบ่ แต่ละบ้านแต่ละอำเภอ ทรงบ้านเปิงบ้านเขาเจ้าก็สิบ่คือกันนะครับ เอามาเบิ่งเล้า เล้าอำเภอเขาสวนกวางนะครับ เล้าอำเภอเขาสวนกวาง เอามีโอ่งน้ำพร้อม <laughs> มีโอ่งน้ำสำหรับสันอาบน้ำ มาอาบสิเนาะ คนสมัยก่อนสิมาอาบน้ำอยู่ใต้ถุนล่างสิเนาะ เนาะก็สิมาปลูกต้นผือไว้แม่นบ่ ปลูกต้นผือ เอ้ย ปลูกต้นพลู ต้นพลูเนาะ เอาเดี๋ยวโทรศัพท์มา ขออนุญาตรับโทรศัพท์จักคราวเด้อครับเด้อ รับโทรศัพท์จักคราว มาเบิ่งเล้าบาดนี้ เอ้า เล้าอำเภอเขาสวนกวางเฮาเด้บาดนี้ ขั้นไดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ขั้นเทิง ขั้นไปฮอด บาดนี้ ไม้จั่งซี้ เอา เขาเจ้าสิถอดจั่งใดเนาะ ยามถอดจั่งใด นี่เขาเจ้าก็สิมีวิธีนะครับเนาะ ก็สิยกขึ้นซี้ก็ได้เนาะครับ มีแนวปิดข้าวเด้ ปิดเล้าเด้ ตะกี้คนเอาข้าวขึ้นเล้าบ่ใส่กระสอบเด้ครับ คือเอามาแก่มาเนาะ ก็คือเมื่อสมัยก่อนนี่ก็สิใส่ล้อใส่เกวียนแก่มาก็มาสาดบึ้มบึ้มเข้าไปแม่นบ่ บ่มีกระสอบใส่เด้ เนี่ยค้อนฟาดข้าวยังอยู่พี่น้อง มึงดู นี่อำเภอเขาสวนกวางเด้ครับเด้ นี่ บรรยากาศเนาะ ชิวๆ แบบนี้เลยนี่ บรรยากาศเนาะ พุ้น เทศบาลเนาะ เนาะ มีซ่าอยู่หน้าบ้านพร้อม ก็แล้วแต่สิตกแต่งไปนะครับเนาะ นี่ บางบ้านก็ยังมีศาลพระภูมิ ศาลปู่ย่าเนาะ อยู่จั่งซี้เนาะ บางบ้านเนาะ ก็อยู่แบบนี้ เฮือนบ้านเปิงบ้านเขาเจ้าลักษณะแบบนี้ นี่ เบิ่งดู อำเภอเขาสวนกวาง นี่ เบิ่งดู ทรงบ้านเขาเจ้าเนาะ ก็งามไปอย่างนะครับ งามไปแบบเด้นะครับ อันพี่น้องมีโอกาสได้มาศึกษาเบิ่ง เขาเจ้าบ่ทันรื้อง่ายดอก ซ่อมเบิ่ง เฮือนขวัญเมืองเขาสวนกวาง เห็นบ่ นี่ เขาเจ้าเฮ็ดงาม สวยงาม ประดับประดาสวยงาม แต่งสวยงามไหมครับ บ่แน่เด้พี่น้อง บ้านทรงเก่าๆ แบบนี้ โบราณแบบนี้ บ่ได้หาง่ายๆ เด้ คุมื้อนี้เปลี่ยนแปลงเป็นปูนเบิดแล้วเนาะ บ้านเก่าๆ ทรงนี้ก็สิทรง ก็สิบ่เหลือให้พี่น้องเห็นได้เด้ในหมู่บ้านเนาะ ส่วนมากเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นบ้านไม้ บ้านปูน บ้านเหล็ก บ้านหยังไปแล้ว เป็นทรงโมเดิร์นโมเดิร์นไปเบิดแล้วเนาะ ทรงแบบนี้คงอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็ผมเห็นแล้วผมก็ว่าดีดีนะครับ สำหรับคงไว้ให้ลูกให้หลานรุ่นหลังมาเบิ่งนะครับ คนรุ่นต่อไปอีก 20-30 ปี สิเห็นบ่ทรงแบบนี้นะครับ ถ้าบ่อนุรักษ์เอาไว้ สิบ่มีโอกาสได้เห็นเลยเด้ แม่นบ่พี่น้อง คันบ่อนุรักษ์เอาไว้แบบนี้ สิบ่มีโอกาสได้เห็นเลย เป็นบ้านทรงใหม่เบิด เป็นแบบใหม่เบิดแล้วนะครับเนาะ อันนี้บ่ทันได้เบิดเด้ครับ อันนี้บ่ทันได้เบิดเด้ ยังอีกโซนหนึ่งอยู่นะครับ เดี๋ยว Winya พาเที่ยว สิทันถ่ายเบิดนี่มันสิยาว สิตัดต่อแป๊บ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  มันสิบ่งามเนาะ มันสิบ่ได้อรรถรสในการชมนะครับ เอาคลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่นะครับเนาะ คลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่ อีกโซนหนึ่ง อีกโซนพี้นะ มันอำเภอใดแน่นะครับเนาะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเบิด คลิปนี้เดี๋ยวจบส่ำนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้จบส่ำนี้ไปก่อน เพราะว่ามันสิยาว คันเฮาถ่ายยาวไปเลยนี่ ผู้ชมสิเบื่อนะครับเนาะ เฮาเลยสิตัดไว้ส่ำนี้กัน เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจะไปเบิ่งต่อไปเนาะ ว่าบ้านเขาเจ้าเป็นจั่งใดแน่นะครับเนาะ สวยงามแบบนี้ อนุรักษ์ไว้จังซี่ ไว้ให้ลูกหลานเบิ่ง อนาคตข้างหน้า 20-30 ปีข้างหน้า บ่มีโอกาสได้เห็นเลยนะครับ แบบนี้เนาะ นำบ้านเฮาแม่นบ่ สิเปลี่ยนแปลงกันเบิดแม่นบ่ ตั้งแต่สมัย Winya เป็นเด็กน้อย ก็เห็นบ้านเฮือนแบบอีพ่ออีแม่เฮาแบบนี้ แต่มาหลังๆ นี่เปลี่ยนเบิด เป็นทรงใหม่เบิดนะครับ เฮือนเป็นทรงใหม่เบิดแล้วนะครับ ลูกหลานเฮาก็สิเปลี่ยนทรงใหม่คือเก่านะครับ เป็นแบบใหม่เก่านะครับ คอยติดตามนะครับ คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เฮาก็คันคิดว่ามีประโยชน์ มีได้ความรู้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Winya ด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ว่าอำเภอใดแน่นะครับเนาะ สวัสดีครับ